เด็กหญิง นิยาย
ชายาแพทย์พลิกชะตา บทที่ 34ท่านอ๋อง ไม่ใช่นะเพคะ ฟังข้าอธิบายก่อน ไม่ใช่ข้า ไม่ใช่ความคิดข้า เป็นท่านพี่ นางบอกให้ข้าทำเช่นนี้ ข้าไม่เคยทำเรื่องผิดต่อท่าน หวีจือถงร่ำไห้ พลางคุกเข่าคลานไปทางโม่จิงอี้ มองเห็นเพียงเขากำลังจะเดินออกจากประตูห้องโถงไป ฝีเท้าโม่จิงอี้พลันหยุดนิ่ง เขาหรี่ตามอง รอนางอธิบายให้ชัดเจนกว่านี้หวีจือถงรีบเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อเช้าอย่างละเอียด ท่านอ๋อง เป็นท่านพี่ที่ให้ข้าทำเช่นนั้น โม่จิงอี้ขมวดคิ้ว ไม่คิดว่ามู่อิงซีจะยื่นมือเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หวีจือถงไม่ทันพูดอะไรต่อ ก็เห็นเขาเดินก้าวยาวๆจากไป นางลุกขึ้นเดินโซซัดโซเซไล่ตามไป แต่กลับถูกพ่อบ้านเก๋อห้ามไว้แค่ที่หน้าประตู ช้าก่อนพระชายารอง พ่อบ้านเก๋อหันมองสาวใช้ที่ยืนตัวสั่นเทาอยู่ด้านนอก เจ้าประคองเจ้านายกลับเรือน พ่อบ้านเก๋อ ท่านอ๋องเข้าใจข้าผิด นี่มิใช่ความคิดข้า ข้าไม่อยากถูกยา ข้าไม่อยากกลับจวนหวี มุมปากพ่อบ้านเก๋อยกขึ้นเล็กน้อย มองดูหนังสือหย่าที่ตกอยู่บนพื้นแล้วเอ่ย พระชายารอง นั่นเป็นเพียงซองเปล่า ด้านในไม่มีหนังสือหย่า เป็นท่านอ๋องให้คนเขียนสามคำนั้นไว้ที่หน้าซองเท่านั้น หวีจือถงชะงัก เดินไปหยิบหนังสือหย่าขึ้นมาจากพื้น ฉีกออก ในซองจดหมายไม่มีสิ่งใดจริงดังว่า ฟ้ามืดมากแล้ว ขอเชิญพระชายารองกลับไปพักผ่อนที่เรือน พรุ่งนี้เช้าต้องกลับบ้านฝ่ายเจ้าสาว เพื่อคารวะพ่อแม่และญาติผู้ใหญ่ฝ่ายหญิง ท่านอ๋องมีธุระไม่สามารถกลับไปเป็นเพื่อนท่านได้ แต่ได้สั่งข้าน้อยให้ตระเตรียมของใช้ทั้งหมดที่จำเป็นต้องใช้ในการกลับไปแล้ว พ่อบ้านเก๋อพยายามที่จะพูดเหมือนนี่เป็นเรื่องธรรมดาทั่วไป การจะเป็นพ่อบ้านที่ดีนั้นไม่ง่าย ท่านอ๋องแต่งพระชายารองเข้าจวน แล้วสลัดทิ้งอย่างไม่ใยดี เพื่อจะปลอบโยนนาง เขาจึงต้องขอยืมชื่อผู้เป็นนายมากล่าวอ้าง ทั้งที่ดูจากนิสัยท่านอ๋องแล้ว คงจำเรื่องที่ต้องกลับบ้านเจ้าสาวไม่ได้ด้วยซ้ำ หวีจือถงได้ฟังเช่นนั้น ทั้งร่างก็ถึงกับซวนเซขึ้นมาทันที อะไรนะ แม้แต่กลับบ้านข้า ท่านอ๋องก็ไม่ยอมกลับไปด้วยกัน เช่นนั้นข้าจะกลับไปเพื่อเหตุใด กลับไปให้ถูกผู้คนหัวเราะเยาะหรืออย่างไร เรื่องนี้ท่านอ๋องได้บอกไว้แล้วถ้าหากท่านไม่ต้องการกลับก็สามารถไม่กลับได้พ่อบ้านเก๋อตอบเสียงเรียบก่อนหน้านี้เขาไม่ค่อยรู้สึกทว่าหลังจากท่านอ๋องแต่งงานเขาก็พลันรู้สึกขึ้นมาว่าตำแหน่งพ่อบ้านจวนอี้หว่างนี้ช่างยากเย็นนัก ท่านอ๋องมีธุระใด ไปหอนางโลมลิ้มรสสุรา หยอกล้อเล่นกับพวกนางนั้นสำคัญกว่าการกลับบ้านเป็นเพื่อนข้างั้นหรือ เขาไม่ยินยอมจะแต่งกับข้าแล้วเหตุใดถึงเลือกข้าพอบ้านเกิดได้ยินนางพูดถึงหอนางโลมก็ตกใจขึ้นมาทันทีดูจากเหตุผลแล้วนางไม่น่าจะรู้เรื่องนี้หรือเป็นพระชายาที่พูดเรื่องนี้กับนางนี่หากท่านอ๋องรู้เข้าไม่รู้ว่าจะกล่าวโทษพระชายาเอกหรือพระชายารองกันแน่ พระชายารองข้าน้อยขอกล้าที่จะเตือนท่านข้าวสามารถกินได้มากแต่คำพูดไม่สามารถพูดเรื่อยเปื่อยได้หนังสือหย่าฉบับนี้อาจเป็นของปลอมแต่ดูจากนิสัยท่านอ๋องแล้วสามารถมอบหนังสือหย่าของจริงให้ท่านได้ตลอดเวลาขอพระชายารองโปรดไตร่ตรองให้ถ้วนที ท่านกำลังข่มขู่ข้าหรือ หวีจือถงจ้องมองอย่างดุดันแม้แต่พ่อบ้านของจวนอ๋องยังไม่เห็นนางอยู่ในสายตาพ่อบ้านเก๋อตอบอย่างสุขุมทั้งไม่ประจบเอาใจและไม่วางก้ามเคืองคม ข้าน้อยมิกล้าเพียงแค่ข้าน้อยเห็นท่านอ๋องมาแต่เล็กจนโตเข้าใจนิสัยใจคออย่างแจ่มแจ้งนี่เป็นแค่การตักเตือนหวีจือถงพยายามอดทนนางเข้าใจความหมายของอีกฝ่ายเขากำลังใช้ฐานะข่มนางท่านอ๋องผู้ที่เขาเห็นตั้งแต่เล็กจนเติบใหญ่จากสิ่งนี้หมายความว่าคำพูดเขาสามารถส่งผลกระทบต่อตัวนางได้แน่เป็นศัตรูกับเขาย่อมไม่ใช่หนทางที่ดี เสี่ยวเชียนพวกเรากลับ เจ้านายและสาวใช้ทั้งสองเดินกลับเรือนทิศตะวันตกอย่างขุ่นเคืองมองเห็นห้องหนังสือของโม่อิงซียังมีแสงเทียนส่องสว่างหวีจือถงเดินเข้าไปใช้เท้าเตะประตูให้เปิดออก มู่อิงซ่วงทั้งที่ข้าอุตส่าห์เรียกท่านว่าพี่ท่านกลับใช้แผนใส่ร้ายข้า มิใช่ว่าท่านรอคอยอยากให้ข้าถูกท่านอ๋องหย่าร้างและทอดทิ้ง ให้เขาเหลือเพียงท่านคนเดียวหรือข้าขอบอกไว้เลยท่านฝันไปเถอะข้าไม่มีวันให้ท่านทำสำเร็จ นางทิ้งคำพูดนี้ไว้อย่างรีบร้อนก่อนจะหมุนตัวเดินจากไปทิ้งมู่อิงซีและเถาเอ๋อที่มีใบหน้างงงุนเอาไว้ พระชายานี่เรื่องอะไรกันเพคะ มู่อิงซีแบมือทั้งสองข้างพร้อมกับยักไหล่แสดงให้เห็นว่าเธอเองก็ไม่รู้เหมือนกันเธอจะไปรู้ได้อย่างไรกันล่ะเสียงเคร้งดังขึ้นหลายครั้งในห้องทิศตะวันตกมีเสียงข้าวของแตกหักลอยมาไม่ขาดสาย ดูเหมือนนางจะถูกโม่จิงอี้ทำให้โกรธไม่น้อย การควบคุมจิตใจแย่ขนาดนี้ ต่อไปจะใช้ชีวิตอย่างไร โม่อิงซีส่ายหน้า พลางถอนหายใจเบาๆ กำลังจะพลิกตำรายาดูต่อ ก็ได้ยินเสียงเถาเอ๋อร้องอย่างตกใจขึ้นมาอีกครั้ง พระชายา สมุนไพรของพวกเราถูกพวกนางเหยียบย่ำอีกแล้วเพคะ นอนก่อน พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน วันรุ่งขึ้นเป็นวันที่หวีจือถงจะต้องกลับบ้านตน ไถหมัวมัวมาเร่งนางตั้งแต่เช้า นางเดินออกมาจากห้องอย่างเดือดดาล มองเห็นมู่อิงซีที่กำลังดูแลต้นสมุนไพรอยู่ในลานกว้าง นางจึงก้าวไปยืนเหยียบย่ำอยู่บนแปลงสมุนไพร พระชายา พวกนาง เถาเอ๋อกระทืบเท้าอยู่ทางด้านข้าง หันไปบอกมู่อิงซีด้วยอาการเป็นเดือดเป็นแค้นทว่ากลับเห็นเพียงใบหน้าสงบนิ่งของผู้เป็นนาย นิสัยอ่อนแอนี้ของพระชายาจะต่อกรกับพระชายารองได้อย่างไร หลังจากนี้มิใช่ว่าจะต้องถูกพระชายารองกลั่นแกล้งรังแก อย่างน่าเวทนาหรือ เถาเอ๋อคิดอย่างกลัดกลุ้ม มองดูหวีจือถงและคนอื่นๆที่หายไปจากลานกว้างอย่างเงียบๆ มู่อิงซีได้สติ มองเห็นเถาเอ๋อกำลังย่อตัวนั่งลง ทำท่าจะประคองต้นอ่อนของสมุนไพรที่ถูกเหยียบย่ำ ก็รีบร้องห้าม อย่าแตะต้อง มิเช่นนั้น เจ้าจะต้องเดือดร้อนแน่ มู่อิงซีมองดูสีหน้างุนงงของนาง แล้วยิ้มน้อยๆกล่าว ข้าเพิ่งพ่นยาลงไปบนต้นสมุนไพร เถาเอ๋อได้ยินเช่นนั้น ดวงตาทั้งสองข้างก็วาววับ รีบถามอย่างสงสัย ยาอะไรเพคะ ยาที่ใช้จัดการคนพลาน แค่สัมผัสโดน ก็จะทั้งเจ็บทั้งคันอย่างถึงที่สุด พวกนางเหยียบย่ำลงบนแปลงสมุนไพรของข้า ทั้งรองเท้าและชายกระโปรงล้วนเปรอะเปื้อนยา เมื่อครู่ข้าเพิ่งรดน้ำไป ยาที่เปียกน้ำนี้จะแทรกซึมเข้าไปในเท้าของพวกนางอย่างรวดเร็ว ต่อหน้าผู้คนมากมาย นางไม่สามารถถอดรองเท้าเพื่อเกาแก้คันได้ ค่อยๆอดทนไปเถอะ เธออธิบายอย่างรวบรัดให้เถาเอ๋อฟัง แม้จะรู้สึกขบขันอยู่บ้าง แต่เมื่อมองดูสมุนไพรที่ตนตั้งใจปลูกในหลายวันมานี้ถูกเหยียบย่ำทำลาย ก็ยังอดรู้สึกเสียดายไม่ได้อยู่ดี ในเวลาเดียวกันนั้น ที่หน้าประตูเรือนมีเงาคนผู้หนึ่งเดินเข้ามา นายและบ่าวทั้งสองคิดว่าเป็นอีจื่อถงย้อนกลับมาหาเรื่อง จึงรีบเงยหน้าขึ้นมองอย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นถนัดตาว่าผู้มาเยือนเป็นใคร เถาเอ๋อก็รีบร้อนลุกขึ้นยืน ย่อตัวลงทำความเคารพ คารวะท่านอ๋อง จากนั้นนางก็รีบถอยหลบออกไปอย่างรู้หน้าที่ ปล่อยพวกเขาทั้งสองคนไว้ในลานโล่งกลางเรือน มู่อิงซีปลายตามองผู้มาเยือนแวบหนึ่ง แล้วเบนสายตากลับมาจัดการสมุนไพรของตนต่อ โมจิงอี้ย่อตัวลงตรงหน้าเธอ หยิบต้นสมุนไพรสีอ่อนขึ้นมาหมุนเล่นในมือ มุมปากยกขึ้นเล็กน้อย สมุนไพรพวกนี้ถูกเจ้าพ่นยาพิษไว้ ในเมื่อรู้แล้วยังกล้าจับ ระวังเถอะพิษจะทำให้ท่านตาย พูดจบก็ออกแรงปัดมือเขา ไม่ให้มือปีศาจร้ายนี้ทำลายสมุนไพรของเธอ น่าเสียดาย เมื่อครู่ผงยาถูกเธอใช้น้ำรดไปหมดแล้ว มิเช่นนั้นก็ควรจะให้เขาได้รับโทษทัณฑ์ดูสักที มีทุกข์ร่วมทุกข์ เสียงพูดเพิ่งจบลง โมจิงอี้ก็ใช้มือที่ถูกนางปัดลงไปเปื้อนโคลนหยิกที่แก้มนางและเช็ดโคลนบนมือลงไปบนใบหน้าผุดผ่องของนาง ท่านเบื่อมากเลยหรือ เธอปัดมือเขาออกอย่างแรง ถอยหลังไปหลายก้าว วันนี้เป็นวันที่ชายารองของท่านกลับไปเยี่ยมบ้าน นางเพิ่งไปเมื่อครู่ ท่านมาช้าไปหน่อย แต่หากรีบตามไปตอนนี้ก็น่าจะยังทัน ความหมายคือเขารีบไปให้พ้นได้แล้ว ข้าพูดหรือว่ามาเพื่อเรื่องนั้น ท่านเล่นสนุกกับความรู้สึกรักใคร่ของผู้อื่นงั้นหรือ ทั้งที่แต่งนางเข้ามา แต่กลับไม่เหลียวแล โอ้ นี่เจ้ากำลังพูดถึงตัวเอง กล่าวโทษว่าข้าแต่งกับเจ้าแล้วทอดทิ้ง ปล่อยให้เจ้ามาอยู่ในเรือนห่างไกล โดยไม่เหลียวแล โมจิงอี้ขมวดคิ้ว มองดูนางพลางหัวเราะขบขัน จงใจบิดเบือนคำพูดนางทั้งหมด เธอเหลือกตาใส่ เขารู้ทั้งรู้ว่าทั้งหมดนี้เธอกำลังพูดถึงหวีจือถง ยังคิดลากเธอเข้าไปร่วมวงด้วย แม้จะอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน แต่ตรงกันข้ามกับหวีจือถง เธอยินดีในสิ่งนี้ และไม่ต้องการการเหลียวแลจากเขา เจ้าอยากไปอยู่เรือนทิศเหนือ ไปให้พ้น ท่านคงไม่เบื่อ จนมาที่นี่เพื่อฆ่าเวลา ให้ผ่านไปโดยไร้ประโยชน์หรอกนะ ข้าไม่มีเวลามาคุยเรื่องไร้สาระเป็นเพื่อนท่าน พูดจบเธอก็หิ้วถังน้ำแล้วเดินกลับเข้าห้อง โดยไม่หันกลับมามอง แน่นอนว่าข้าไม่ได้กำลังปล่อยเวลาให้ผ่านไปโดยไร้ประโยชน์ ข้ามาเพราะอยากรู้ว่า ผ้าขาวในคืนเข้าหอ เกิดอะไรขึ้นกับเรื่องนี้ ประตูทางเข้าเรือนถูกขวางกั้นไว้ โม่อิงซีจำใจต้องหยุดฝีเท้า มองคนที่อยู่ตรงหน้า แล้วดึงมุมปากเป็นรอยยิ้มเสแสร้งขณะเอ่ย ท่านถามข้า ข้าต่างหากที่ควรเป็นผู้ถามท่าน แต่งภรรยาเข้ามาแล้วไม่ใส่ใจ ซ้ำยังเอาเรื่องมาโยนให้ข้าต้องรับหน้าแทน นางบอกข้าว่าต้องการคำอธิบาย ผลที่ออกมาคือการจัดการของข้า ถ้าท่านไม่พอใจ ก็แค่ร่วมหอกับนาง แล้วมอบผ้าขาวคืนเข้าหอให้ไทเฮาอีกครั้ง ก็จบแล้วมิใช่หรือ นี่เจ้าโกรธอะไรขนาดนั้น ดูเหมือนเจ้าจะมีความคิดเห็น ต่อการที่ข้าแต่งตั้งชายารองไม่น้อยทีเดียว ถ้าหากท่านยินยอมให้นางไปอยู่เรือนอื่น ข้าก็ไม่ถือสาที่จะช่วยท่านเลือกสตรีอีกสักหลายคน เธอมองเขาอย่างเหนื่อยหน่าย ออกแรงผลักเขาออกให้พ้นทาง เพื่อจะเดินเข้าห้อง แต่ทำอย่างไร ร่างที่ขวางอยู่ก็ไม่ไหวติงสักนิด เป็นเรื่องจริงที่ว่าเธอไม่น่าจะสามารถผลักเขาออกไปได้ โมจิงอี้ สรุปว่าท่านต้องการอะไรกันแน่ โอ้ ก็ไม่ได้ต้องการอะไร ข้าเพียงอยากเตือน คงไม่ดีนะ ถ้าเจ้าจะยั่วโมโหแต่เท่าอี เรื่องบุตรสาวคนโปรดของเขา เอาเป็นว่าข้าจะคอยดูว่าเจ้ายั่วโมโหเขาแล้ว จะมีจุดจบอย่างไรดีกว่า ทิ้งคำนี้ไว้ จากนั้นก็ไม่ขวางทางนางอีกสะบัดพัด สาวเท้าก้าวยาวๆเดินจากไป ทิ้งมู่อิงซีที่มีใบหน้าซึ่งยากจะบรรยายไว้ ที่เธอยั่วโมโหอุ๋ยจื่อจงนั้นยังจะมากกว่าเขาได้อีกหรือ พลบค่ำมู่อิงซีพาเถาเอ๋อไปรับสมุนไพรของวังหลวงจากพ่อบ้านเก๋อ ตอนกลับเข้ามาในเรือน ก็พบว่าประตูห้องตนเปิดแง้มอยู่ คิ้วเธอขมวดเข้าหากัน เมื่อมองเห็นสาวใช้ของอีจื่อถงเดินออกมาจากห้อง เธอก็เข้าใจทุกสิ่งได้อย่างแจ่มแจ้ง แคกแคก เสี่ยวเชียนเอามือป้องปากกระแอมกระไอเบาๆ ส่งสัญญาณเตือนเจ้านายตนว่าโม่อิงซีกลับมาแล้ว พระชายา เหตุใดพวกนางถึงทำเช่นนี้ เถาเอ๋อทั้งโกรธทั้งกังวล นางนึกไม่ถึงว่าพระชายารองจะไร้มารยาทขนาดนี้ ยังไม่ได้ขออนุญาตก็กล้าบุกเข้าไปในห้องพระชายาแล้วมู่อิงซีมองนางด้วยสายตาปลอบโยน ส่งห่อสมุนไพรให้ สาวเท้าก้าวตรงเข้าไปในห้อง ทว่าเพิ่งก้าวขึ้นบันได ก็มองเห็นหวีจื่อถงเดินออกมาจากในห้องของเธอ ท่านกำลังทำอะไร ท่านพี่กลับมาแล้วหรือ นางยิ้มมองมา ข้ามิได้ทำอันใด ข้าเพิ่งกลับมาจากบ้านท่านพ่อท่านแม่ ไม่มีอะไรทำ จึงมาหาท่าน เพราะอยากหาเพื่อนคุย แต่ท่านไม่อยู่ ข้าเพิ่งเดินเข้าไปดูในห้อง ท่านก็กลับมาพอดี โม่อิงซีมองนางด้วยความเยือกเย็น ไม่ได้เอ่ยโต้แย้ง เธอรู้ว่าที่อุ๋ยจื่อถงพูดมาล้วนเป็นข้ออ้าง เธอไม่เชื่ออยู่แล้ว จริงสิท่านพี่ ข้าเห็นว่าปกติท่านไม่ค่อยชมชอบการประทินโฉม พอเข้าไปในห้องถึงได้รู้ ที่แท้ท่านมีเครื่องประดับไม่กี่ชิ้น ทั้งที่อยู่ในฐานะพระชายาเอก เหตุใดจึงไร้สง่าราศีถึงเพียงนี้ หวีจือถงกล่าวด้วยรอยยิ้มเหยาะหยัน จากนั้นก็ดึงปิ่นปักผมออกจากมวยผมตน ยัดใส่มือมู่อิงซี ท่านพี่ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย นี่คือปิ่นปักผมที่น้องใช้เป็นประจำทุกวัน มอบให้ท่าน เถาเอ๋อที่ยืนอยู่ทางด้านข้างเห็นแล้วร้อนใจ เห็นได้ชัดว่าพระชายารองกำลังหัวเราะเยาะเจ้านายตน จงใจใช้ปิ่นเพื่อทำลายเกียรตินาง ริมฝีปากมู่อิงซีบิดโค้งขึ้น ยื่นปิ่นปักผมนั้นให้เถาเอ๋อ ความตั้งใจของน้องสาว ข้าขอรับไว้ เถาเอ๋อ เอาปิ่นนี่ไปเก็บ เถาเอ๋อตกตะลึงตาค้างเพราะคาดไม่ถึง นางคิดเสมอว่าพระชายาเย่อหยิ่ง แน่นอนว่าพระชายาสามารถขว้างปิ่นปักผมนี้ไปบนร่างพวกหวีจื่อถงได้ แต่เหตุการณ์กลับตาลปัตรคาดไม่ถึงว่าพระชายาจะบอกให้นางเก็บปิ่นนี้ไว้ นี่จะไม่เป็นโอกาสให้พวกนางได้หัวเราะเยาะหรอกหรือ เห็นแก่ที่เจ้าคอยนึกถึงข้า ให้ข้าเตือนสักประโยค น้องสาวน่าจะรู้ว่าข้านั้นชำนาญวิชาแพทย์และวิชาพิษ ในห้องข้าจึงมีความเป็นไปได้มาก ที่จะแอบซ่อนพิษไว้ ดังนั้นอย่าเข้ามาโดยพลการเด็ดขาด ถ้าหากวันใดถูกพิษในห้องข้าเข้า และบังเอิญว่าข้าไม่อยู่ตรงนั้น ไม่สามารถช่วยชีวิตได้ทัน พวกเจ้าถึงแก่ชีวิตไป ข้าเองก็ไม่รู้จะอธิบายกับท่านพ่อเจ้าอย่างไรดี บนใบหน้าโม่อิงซีมีรอยยิ้ม แต่สายตากลับเยือกเย็นจนน่ากลัว อีจือถงถูกสายตาร้ายกาจนั้นทำให้ตกใจ พบกันหลายครั้ง นี่เป็นครั้งแรกที่นางเห็นสีหน้าแบบนี้ บนใบหน้าอีกฝ่าย ร่างกลายพันสั่นระริกขึ้นมาเล็กน้อย ฝืนมองตอบแล้วยิ้ม ก่อนจะพาเสี่ยวเฉียนรีบร้อนเดินกลับไปห้องของตนทว่าหมุนตัวเดินไปได้สองก้าว นางก็คล้ายจับความคิดหนึ่งที่แวบผ่านเข้ามาในหัวได้ ฝีเท้าพลันชะงัก ย้อนกลับไปคิดถึงคำพูดของมู่อิงซวงเมื่อครู่ ที่นางบอกว่าตนชำนาญการแพทย์และพิษ ตอนนั้นที่ตัวนางและสาวใช้กลับไปที่จวนหวี มีอาการแปลกประหลาดเกิดขึ้นอยู่หลายชั่วยาม เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับมู่อิงซวงหรือไม่ ทว่าถึงแม้ภายในใจจะมีคำถามมากมาย หวีจือถงก็ทำได้เพียงกดเก็บเอาไว้ นางก้าวเท้าแล้วเดินต่อไปข้างหน้า มู่อิงซีกับเถาเอ๋อเข้าห้องปิดประตู พวกนางตรวจสอบทั้งห้องอย่างละเอียด พบว่าภายในห้องนอกจากร่องรอยถูกรื้อค้น ไม่มีข้าวของใดสูญหาย เพราะนอกจากสมุนไพร มู่อิงซีก็ไม่มีสิ่งของมีค่าอื่นใดอีก พระชายา เหตุใดจึงรับปิ่นปักผมจากนาง เห็นได้ชัดว่านางต้องการทำให้ท่านอับอาย เถาเอ๋อโกรธจนอดรนทนไม่ไหว รู้สึกว่าปิ่นปักผมในมือเป็นปัญหาที่รับมือได้ยาก ในเมื่อนางมอบให้ เหตุใดจะไม่รับไว้ โมอิงซียิ้มบาง นี่เป็นปิ่นปักผมทองคำ สามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้ไม่น้อย ข้าให้เจ้า เถาเอ๋อ วันใดที่เจ้ากลับบ้านอีกครั้ง ขายมันเปลี่ยนเป็นเงิน เอาไปซื้ออาหารบำรุงให้มารดาเจ้า เถาเอ๋อแม้ดีใจ แต่รู้สึกมีบางอย่างขัดเคืองอยู่ในใจ พระชายา ท่านทนกับเรื่องนี้ได้แน่หรือเพคะ มีอะไรทนไม่ได้ นางมาห้องข้ารอบนึง มอบปิ่นทองให้ข้าหนึ่งชิ้น ถ้าหากนางไม่กลัวตาย ข้าก็ยินดีต้อนรับให้นางมาสักหลายรอบ โมอิงซีพูดปลอบทว่าภายในใจกำลังทบทวนการกระทำของหวีจือถง เธอไม่รู้สึกว่าอีกฝ่ายทำไป เพื่อให้เธอได้รับความอับอาย ดูท่าทางนางเหมือนจะผิดหวังกับการบุกเข้ามาในห้องเธอ คล้ายกับอยากจะเข้ามานำเอาบางอย่างไป ที่แท้นางต้องการอะไร เสียดายที่ความสามารถในการล่วงรู้อนาคตของเธออ่านไม่ออก ถึงจุดประสงค์นี้ของนาง คิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออก โมอิงซีสะบัดศีรษะ หยิบถุงสมุนไพรบนโต๊ะ เปิดประตูแล้วเดินไปทางห้องหนังสือ เถาเอ๋อ ข้าจะไปปรุงยา หากไม่มีเรื่องด่วน ไม่ต้องรบกวนข้า เจ้าเองก็รีบไปพักผ่อนเถอะ เพคะ หลังเข้าไปในห้องหนังสือ โมอิงซีก็หยิบเอกสารบันทึกประวัติศาสตร์ของแคว้นจินอู ที่จดไว้ออกมา พลิกไปหน้าสุดท้าย ตรงนั้นมีบันทึกเกี่ยวกับการศึกษาหนอนเลือด เธอคิดว่านอกจากอาศัยหยกเลือดและหยกเย็น ซึ่งเป็นของภายนอกแล้ว จะต้องมียาที่สามารถควบคุมหนอนเลือดได้ทั้งหมด ก่อนหน้านี้เพราะต้องรีบช่วยชีวิต เธอจึงไม่มีเวลาใคร่ครวญอย่างถ้วนที ตอนนี้มีเวลาแล้ว สามารถค่อยๆศึกษาและขบคิดได้ สีท้องฟ้าแปรเปลี่ยนเป็นยามราตรี มู่อิงซีเริ่มกลัดกลุ้ม ยกมือขึ้นเท้าคาง จ้องมองกองสมุนไพรบนโต๊ะอย่างเหม่อลอย ต่อให้เป็นสตรีที่ชาญฉลาด ก็ไม่อาจหุงข้าว ทั้งที่ไม่มีข้าวได้ สมุนไพรที่เธอขาดแคลนมีอีกมาก และสมุนไพรเหล่านั้นมีไม่น้อย ที่เห็นในร้านอี้เจิน อย่างไรเสียคืนนี้ก็คงทำได้เท่านี้ พรุ่งนี้ค่อยไปที่ร้านอี้เจิน แต่เมื่อตอนกลางวันถูกโม่จิงอี้ก่อกวน ทำให้อารมณ์ไม่ดี เรื่องไปเอายาหากไม่ได้รับอนุญาตจากเขาจะเป็นไปได้อย่างไร คิดถึงตรงนี้ เธอก็กลัดกลุ้มอีกครั้ง โม่อิงซีพาเถาเอ๋อไปหาพ่อบ้านเก๋อในเช้าวันถัดมา บอกกล่าวจุดประสงค์ ขอให้เขาเตรียมรถมาให้ พ่อบ้านเก๋อตอบกลับทันที พระชายา ท่านอ๋องอยู่ที่จวน ข้าน้อยจะให้คนไปรายงาน คิ้วเธอขมวดขึ้นมาทันที เธอยังไม่ลืมความขุ่นเคืองระหว่างตนเองกับโม่จิงอี้ รายงานเขาแล้วยังจะมีความหวังหรือ ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ